กราบสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel MIB Man in Bike ฮะวันนี้ อยู่หน้าบ้านอีกแล้ว วันนี้มีแขกนะฮะมาเยือน Z900 นะของ Army ครับ Army เนี่ย วันนี้มาทำเปลี่ยน อกล่าง คือถอดมาวางแบบนี้แบบมันใหญ่มากเลยนะ มันบ่งบอกให้รู้ว่ารถมันจริงๆอะรถมันคันใหญ่นะแต่เราแค่แบบ เวลาเรานั่งอยู่มันเหมือนเรา <laughs> มันเหมือนมันคันเล็กนะ พอดูอุปกรณ์เวลาถอดออกมาแต่ละชิ้นเนี่ยมันใหญ่มากเลย นะตอนนี้ก็ทำการถอด ไอเนี่ยมันลักษณะคล้ายๆแบบปิดด้านข้างของ Z900 ไว้ ปิดไอ้ตรงคอถ้อยเสียนะนิดนึงแต่ทีนี้มันดูไม่ สปอร์ตนะ มันดูสปอร์ตก็อยากจะลองทำแบบ เป็นอกเต็มดูนะฮะว่าเป็นอกสนามอะเอาง่ายๆเดี๋ยวทำการติดตั้งกันเลยเนาะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้นะ ข้างไหนไหนดูดิทำไมไม่เปิดตัวใหญ่ๆขึ้นมา
เน็ตช้าไอเน็ตไม่มีมันขึ้นอยู่ มุมเดียวกัน ใช่ อันนี้เนาะ
อันนี้ ไอตัวอกล่างนี่ซื้อมาเท่าไหร่
3,700ค่าส่ง600ครับ
3,700
ค่าส่ง600
เป็น 4,000 กว่าเหรอ
ใช่ครับ
จิตเค นี่เป็นงานไม่สุกด้วยนะ
งานผิด
มันดิบ
ไอตัว
<laughs> เลข8 ตัว8 เดี๋ยวนะนู่นอยู่ตรงทิ้งน้ำอ่ะ
ค้ำพี่มัน
มันสูงแค่ไหน
อันไหนครับนี่บอก
นั่นแหละองศามันสูงแค่ไหน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันก็ต้องเอาออกมาใส่ดูก่อน
ลองเอาออกมาใส่ก่อนนะแล้วก็อย่าเพิ่งขันแน่นเดี๋ยวนะ
ครับ เพราะว่าให้เริ่ม เพราะว่าให้เริ่มจากใส่ข้างหน้า ร้อน ใส่ตัวฝั่งนี้ เนี่ยผมว่าปัญหาน่าจะเป็นไอ้ตัวนี้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ตอนที่ผมลองมาเทียบแล้วมันรู้สึกไอ้เหล็กงอมันงอไม่เข้ากับทรงมัน
นี่ก็ อกล่างนี้ได้มาจาก ทำการตัดข้างล่างนะระบายอากาศระบายลมแล้วก็ ทำสีจากร้านพี่ต้นแอบบัตรเรานี่เองเนาะ เดี๋ยวจับช่วยดีกว่าแป๊บนึง
เดี๋ยวนะ
นี่ได้แล้วฝั่งนี้ได้แล้ว
เขาต้องดัดเหล็กออกอะพี่
ประมาณนี้ เดี๋ยวนะพี่ดูกัน
ฝั่งนี้ต้องดัดเหล็กออกมาทางขวานิดนึง
ยังไง โอ้โห
ดัดเยอะไหมพี่
ไม่มันพี่ที่พี่ว่าพี่โอ้โหคือมันติด ไอ้นี่เลยนะเนี่ยมันติดคอท่อเลยนี่
แต่ถ้าไม่ถ้าเราต้องขยับอีกนิดนึงน่าจะพอดี
มันขยับไม่ได้เพราะว่าข้างหลังมันฟิกเลย เนี่ยเห็นไหมแล้วตรงนี้กับตรงนี้ นี่
ไม่ใช่ต้องเอาลองน็อตนั้นใส่
ฮะ
ต้องเสียบตัวนี้ใส่ให้ได้ก่อน
ใช่นี่ไงข้างหน้า
นี่มันน่าจะพอดีประมาณนี้พี่ มันได้อยู่เพราะว่าถ้ากระดาษลอดผ่านได้ก็ไม่มีปัญหา
เลย
ใช่ครับ แล้วเอา
เอาน็อตใส่ตรงนี้ก่อนไหมใส่ตรงนี้ก่อนเพราะว่าเวลามัน
น็อต ผมเอาไว้ไหนเนาะ
จะทิ้งหน้าลงได้ไง
ตัวไหน เอาพี่ ผมใส่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ลืมใส่อีกแล้ว นี่ปัญหาเหล็กตรงนี้เลยตัวยึด อันนี้น่าจะพอดีอยู่
พอดี
ผมดัดแล้วแต่ฝั่งนู้นยังไม่ดัดเลยพี่ โอ้แต่มันติดจริงนะ
จริงๆว่ามันเป๊ะมากมันเป๊ะจริง ทรงเป๊ะ
เดี๋ยวนี้พี่เราต้องดัดตัวนี้ออกมาขวาง
ฮะ
นี่ ไอ้ตัวนี้
ขวายังไง
เนี่ยพี่รูมันอยู่ตรงนี้นะแต่เหล็กมันตันไอ้รูมันอยู่
อ๋อมันต้องไปข้างหน้าดันไปข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ นี่ครับ เอาอะไรดัดเนาะ
เดี๋ยวเอาคีมบล็อกมา
เอาเยอะ
พอไหม
เดี๋ยวพี่เป็นผมกดน็อตตัวนี้ออกก่อน เดี๋ยวผมใส่ฝั่งนี้เลยแล้วกัน
มันใหญ่มากเลยเนาะ ประมาณนี้ไหม
โอเค
ลองหัน ได้ไหมได้
ดูเห็นรู้ไหมครับ
ไม่ติด
ติดไหม ก็
ไม่ติด
จัด เหลือแต่ตรงนี้
ทำไมน็อตเป็นสี
อ๋อ สีรองพื้น สีแดง เดี๋ยวถ้ามีตังค์อยู่นะครับไทเทเลย คุณนะ ได้แล้วนะ แต่ถ้ามันติดมากก็กลัวแล้ว แต่ที่พี่ต้นใช่ไหมแค่ชื่อต้นปะ แกว่ามันทนความร้อนแต่ช่างที่ผมซื้อด้วยเพราะระวังมันพองอะไรอย่างเงี้ย โอ้สวย
โอเคครับสภาพที่หลังจากติดตั้งไปแล้วก็จะประมาณนี้เนาะ ไก่นะฮะไม่ใช่อกไก่ดิ อกล่างอกสนามอกไก่พูดซะเสียราคาเลย <laughs> นี่นะฮะ คือใหญ่มากอะ ดูจากด้านข้างนะฮะดูจากด้านข้างนะ เนี่ย มันก็จะมีหลายๆทรงเนาะในกลุ่ม Z900 เนาะ
ครับ
มันจะมีทรงแบบ เต็มไม่เต็มอะไรเงี้ยมันจะมีทรงหลายๆทรงให้เราเห็นอยู่ แต่ว่าอาร์มี่เลือกทรงนี้เพราะว่า มันดูแบบสปอร์ตดู racing นะ รถดูแบบ ดูให้มีแบบมิติรถมากยิ่งขึ้นนะ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเปลี่ยนอกล่างนะ อกล่างราคาก็อยู่ประมาณ 4,000 เท่าไหร่
4,300
4,300 นะฮะรวมส่งแล้วเรียบร้อยก็คืออกก็3,000 กว่าบาทแล้วค่าส่งอีก
600
600 บาท แพงชิบ
เพราะว่าส่งอย่างดีอะไรอย่างเงี้ย
โอเคถ้าไงใครชอบคลิปนี้ก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆออกมาหน่อยนะ แล้ววันนี้ผมก็อาร์มี่ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ